สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม ROV ในโหมดลงแรงนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนผมครับ ก็คือจุนั่นเองนะครับ ขอเสียงจุหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
โอ้เบามาก <laughs> อันนี้นะครับ เราเล่น mage เป็น ILUMIA นะครับ จุเล่น carry นะครับ เป็นแวนเฮลซิงหรือวอลไฮของเรานั่นเองนะครับผม ขอบอกเลยว่าเกมนี้คิดว่าตึงครับ อ่าไป ตึงแน่นอนแต่ได้ดึงตึงตึงแต่ได้ดึงตึงตึงแต่ได้ดึงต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 ึงนี่คือเกมโปเกมอนเนี่ย
จุดนี้
<laughs> น่าจะผิดเกมแล้วนี่เราเจอกะลีกะลีกระพือนะครับผม คืออิลูเมียผม อือหือหายหมดเลยนะฝั่งนั้นโอ้ยมาแล้วมาแล้วเจอแล้วกะลีเจอกะลีแล้วกะลีอือหือไปครับไปช่วยเลนล่างครับอือหือนี่ดูนะอุ้ยเกือบเกือบเกือบแล้วฝั่งมันนะเกือบแล้วอุ้ยโดนโดน first blood แล้วผมอ่ะครับอุ้ยอือหือเดี๋ยวเก็บเก็บลงเก็บเลือดนะครับโอ้โหเจอฟอร์เรนครับ
Run.
อือขอบอกเลยว่าตายแน่นอนสะบัดครับโอ้โหมันไม่หยุดเลยครับอือเกือบตายแล้วทาริเตอร์มาช่วยนะครับต้องพิมพ์ก่อนขอบคุณนะโอ้ยโอ้โหเกือบตายครับโอ้กาลีอันติมาเกือบตายโอ้เหลือเลือดนิดเดียวนะผมท่านผู้ชมเราต้องเล่นดีๆแล้วไม่งั้นที่เพื่อนๆทำมาจะสูญเปล่านะครับเดี๋ยวเราขอกดอันติทีหนึ่งนะครับเช็คเรตติ้งนะผมยังไม่เวลสี่ครับเขาบวกแล้วอันติครับอือหือได้ไหมเพื่อนๆได้นะครับเราได้ assist ด้วยครับผมนี่เราขึ้นไปเราเคลียร์ wave กลางครับตัวเราช้านะเราจะเก่งช่วง late game นะครับอิลูเมียนะครับแต่ว่าเราต้องพยายามผมโอเคเรียบร้อยครับไปครับลงล่างเลยท่านผู้ชมเราเคลียร์ creep ไปพร้อมกันเนี่ยเร็วเร็วเร็วตีป้อมตีป้อมอือหืออือหืออือหือโอเคไม่เป็นไรตอนนี้ก็เพียงพอทำสูตรเหรอซ้ายขวาซ้ายขวา A B A B นะ <laughs> อื้อหือ เราไม่มี ulti นะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปช่วยลิกเตอร์นิดนึงนะ ศัตรูค่อนข้างเยอะเลยครับ ulti ให้แล้วครับ ผมหวังว่าลิกเตอร์จะสู้ได้นะ ลิกเตอร์ฆ่ากาลีได้แล้วนะครับผม เยี่ยมยอด โอเค อุ้ยเราต้องไปช่วยลิกเตอร์นะครับ โอ้โห วิ่งไปเลยครับ วิ่งด้วยความเร็วแสงนะครับผม อือหือ stun สองครับผม สวยงาม อือหือ เรียบร้อยครับ คาร่ามา นี่ เราต้องตอดไปเรื่อยๆครับ
Okay.
อื้อหือ เอาดิ โซนดิ โซน ดึงครับ ดึง โอ้ย อ่ะ อือหือ กัน โอ้ย โอ้โห ตาย ไม่น่าเลย บวกได้ไหม เจ้าจะบวกบอก บวกแล้วนะ โอเค อันติไปช่วยครับ อือหือ อือหือ อย่างน้อยได้ตัวหนึ่ง โอ้ย มันตายไปนานแล้วใช่ไหมตัวนี้ โอเคครับ แล้วเรารีบเคลียร์นะครับ แล้วก็รีบไปช่วยล่างครับผม
Run.
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย กดไม่ทัน ติด โอเคครับ เราคอย spam skill ใส่มันครับ อือหือ เอาครับ ใส่อา skill อือหือ โอ้โห บัตเตอร์ฟลายยังไม่เข้าครับ ยังสู้ได้อยู่ บัตเตอร์ฟลายมาแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
ครับท่านผู้ชม วิ่งครับวิ่งเร็ว อือหือ <laughs> โอ้โห เห็นอะไรไหมครับ ทุกคนพร้อมอัดบัตเตอร์ฟลายเลยนะ เราตีมังกรไม่น่าไหวว่ะ อื้อหือ โอเคครับ จริงๆเรา ulti ได้นะ ulti เช็คได้นะครับผม อื้อหือ วิ่งสามครับวิ่งสาม เอาไม่เอานกเลยเหรอเพื่อน แวนจะเอาบอกนะ เดี๋ยวเรา ulti ให้ ไบค์มาแล้วครับ เอาไหม โอ้โห เฮ้ยกดผิด ให้มันได้ป้อมบนไปนะครับ ไม่เป็นไร โอเคครับ ต้องระวังครับ บัตเตอร์ฟลายมาแล้วนะ โอ้โห ไม่มีใครมา มีใครมา ดักให้ โอเคปะจุ เดี๋ยวเราออกตัดเลือดก่อนนะครับ ตัดเลือดนะ
Mỗi người có một giấc mơ, của bạn là gì?
เราต้องไปยืน ล่อครับ เราเป็นเมจนะ เราต้องไปล่อซะหน่อย ลิกเตอร์ออกมาทำไมเนี่ย โอเคครับ อันติแล้วนะ โอเค อื้อหือ เราจะวาร์ปกลับบ้านนะเพื่อนๆ ไปเลยครับ อือหือ อันติแล้ว ยับยับ อือหือ หูทาร่าอย่างแข็งอ่ะ หูแวนโดน
ก็จะ ไม่ไปข้าวแล้วนะ
เหรอ โอเคครับ
Clear minions
เดี๋ยวเราต้องวาร์ปกลับบ้านกลับเมืองก่อนนะ
Enemy has been defeated.
เรากดอันติก่อน
Luôn tự tin
อันนี้เราลด cooldown สิบ
chính mình.
สิบห้า แล้วก็อีกสิบครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ น่าจะเพียงพอแล้วผม ที่เหลือเราจะอัด damage เคลียร์ creep ป่าเลย ช่วย อืม
Đóa hoa nở trên chiến trường là đóa hoa đẹp nhất.
เราขอ creep ป่าสักตัวนะ บาย อืม มันเอา dark อยู่ปะ ไม่ เฮ้ย มา มาขวาได้
Dịu dàng tung bay tà áo dài.
ไหม โอ้ยโอ้ย อือหือ อือหือ ไปแล้วครับ วิ่งเร็วแล้ว โอ้โห บักนะ <laughs> โอเค ขอบใจทุกคนมากนะครับผม บัสจะมาล้วงเมจนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เรามีแท้ง มีลิกเตอร์ แล้วก็มีมหาเทพแวนอย่างจุอยู่นะผม อื้อหือ ยัดเลย ลิกเตอร์นายต้องบังอ่ะ โอ้ย กดผิด กดผิด อื้อหือ สุดยอดจุ เฮ้ย เอาไง เอาเลยเหรอ จบไหม นายต้องตีนะ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ย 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 ถอยเลย ถอย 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 วิ่งไป วิ่ง วิ่ง นาย นาย นายหลบนั้น เราหลบตรงนี้ ไปเลย ไปเลย โอเค <laughs> ไปเลยไปเลย ต้องเล่นประมาณนี้นะ ก็แวนรอด carry รอดเดี๋ยว ulti ครับ โอเค
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ให้เพื่อนเราฆ่าได้ก็พอนะ ตอนนี้เอา dark ได้นะ เอา dark มา ชี้ dark ดิชี้ชี้ dark โอ้โห ทันไหมทันไหม กำลังไปวิ่งมาหาเราวิ่งมาหาเรา
An ally has been defeated. Bất kể ra sao, hãy luôn tự tin là chính mình.
อือหือ อือหือ โอเคครับ <laughs> ฟอร์ทีมมากกับทีมเราจริง แต่ถ้า late game อาจจะแพ้ได้นะ เดี๋ยวรีบไปเอา buff เบิบด้วยนะ เดี๋ยวจู้กิลเดอร์ไปเอามังกรเลยนะ โอ้กดผิด
Đóa hoa nở trên chiến trường
โอ้โห
là đóa hoa đẹp nhất.
กำลังไปช่วยนะครับ อ้าวกำ อืม พี่เขาไม่เอานะ เฮ้ยมันมา มันมาใจเย็นนะ เดี๋ยวเราไปล่อให้ เราล่อให้ ulti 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 แล้ว อือหือ เอาได้ไหม ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวค่อย โอเคครับ อันนี้นะเพื่อนๆเราก็น่าจะได้ dark แล้วครับ แต่อยู่ที่ว่าทีมเราจะเอาไหมนะ ตอนนี้ทีมเรากระจายกันมากเลยครับ เรากลัวฟลอเรนติโนเอ้ย แวะแวะหนีก่อน ได้ไหม เราไปคนละทิศคนละทางตอนนี้ อือหือ อ้าวกำ กาลีได้นะครับ ถอยถอย ถอยเลยเพื่อนถอยเลยถอย ไม่สู้ไม่สู้ถอยถอย ถอยมาเลยนะ ไม่จำเป็นต้องสู้นะครับผมตอนนี้
Mỗi người có một giấc mơ, của bạn là gì?
อืม ผมกลัวทีมผมตายมาก ถอยครับถอยครับ อันติกาลีรีเร็วมากนะครับ ไบร์ทไม่ยอมเก็บ buff นะ ถ้าไบร์ทไม่เก็บ buff แวนอะไรเก็บได้เลยนะ อือหือ เหรอ อือหือ โอ้โห เห็นไหม เราเราเฮ้ย บัตบัตมา อือหือโอเค ปล่อยมังกรครับ จังหวะนี้นะ โอ้โห อือหือเอาฟอเรน มันจะเอาเรา มันจะเอาเรา โอเค เรียบร้อย ขาดตัวเดียวครับ กาลี เดี๋ยวต้องจบเลยนะ
หลบยังไงเดินไปที่ตายแล้ว
เดี๋ยวเราอันติให้ ไม่มี โอ้ย ตายเหรอ
เจอแค่เดินกูตาย
โอ้ย ตายเหมือนกัน ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ เอาดิ ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ตีเลย
กาลีแรง
ลิกเตอร์ โอ้ ลิกเตอร์ไม่ยอมเข้า โอ้โห ลิกเตอร์นะเขาไม่ไหวอะ นิดเดียวนะครับผมจะชนะอยู่แล้ว ไม่น่าเลย ฮะ
สามยี่สิบสอง
แอซิดยี่สิบสอง อันนี้เราใส่คาถาฟ้ามาด้วยนะ เพราะคาถาฟ้ามันช่วยในการ slow ศัตรูนะครับผม โอ้โห ลิกเตอร์จะตายไหม โอเค ulti โอเคครับ น่าจะช่วยเพื่อนๆได้อยู่ครับ ไม่มากก็น้อยนะ ให้ไบร์ทไปสู้นะครับ เราต้องไปรับกิลเดอร์ครับ กิลเดอร์มา ถอยมา ถอยมา
เอาเลย
เขาอยู่ เขาอยู่
ต้องไปเอา
อือหือ โอ้ยแย่ละ ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ โอ้โห อือหือ บัตเตอร์ไฟไม่มีตายเกิดนะ ไบร์ทไปแล้วครับ ไบร์ท เราต้องช่วย ulti หยุด นี่ครับผม ไม่ให้เขากลับบ้านนะ ให้เขาเดินกลับบ้านนะครับผม
บอกแล้ว
อือหือ โอ้โห เกือบแล้วครับ อือหือ เราตายนะ ไบร์ทยังไม่เอานะ เราเอา buff นะ ให้ ulti ไหม เดี๋ยวเก็บไว้ใช้สำคัญ
ไปจับรอเดี๋ยว หมดแล้วเดี๋ยวไปเปิดน้ำ
Gót hồng nhẹ nhàng xoay giữa chiến trường.
อุ้ย ทาร่าครับ มันล่อ มันล่อ ใจเย็น โอ้โห ใครเข้า กิลเดอร์ เห็นไหม เห็นอะไรไหม บัตเตอร์ไฟ เฮ้ย นาย นายกับเราต้องไป ไปบวกกันละ
หลังหลังหลัง ข้างบนนู้นน่ะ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 ก็ตาย
เห็นแล้ว ไปก่อน อือหือ โอเคครับ เขามีไตเกิดนะ โอเค เยี่ยมยอด ฆ่าเฮียโตก็ได้ อือหือ เอาครับ อือหือ สุดยอด เหลือกะลีกะลีกับคือนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนป้อมป้อม เอานั่นเลยเหรอ อือหือสามห้าอีสปอร์ตครับ โอ้โห เราแทง สุดๆแล้ว พอแล้วชนะครับผม เฮ้ย อย่างเหนื่อยเลยครับ <laughs> อย่างลุ้นนะ เล่น ILUMIA ก็มันนะครับ ช่วงแรกผมเล่นไม่ดีจริงๆ ผมไปแจกนะครับ มัน <laughs> มันซะงั้นนะครับ
อ้าวที่หนึ่งมันไม่ใช่ไบร์ทเลยนะ
ที่หนึ่งใครเอ่ย
แน่นอน
ที่หนึ่งคือ ไม่ใช่เราครับ เราที่ห้า <laughs> น่าจะจุนะครับ อ่า เราดูนะ เราได้คะแนนน้อย เอ้า แวนเฮลซิงที่หนึ่งครับผม สุดยอดเลย อ่า ดู mage นะครับ อ่า เดี๋ยวเรากดไลค์ทุกคนก่อนครับ อันนี้เราได้ แปดจุดสอง นะ อ่า ที่โหลนะครับ แต่ว่าอยากให้ดูสกอร์ครับ คิวสอง ตายเจ็ด แต่ assist ยี่สิบแปด ครับผม เราเป็น mage สาย sup นะ เดี๋ยวดู damage ที่เราทำได้นะ เรา mage ที่ทำได้คือแสนสามนะครับผม ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
เยอะกว่ากูอีกเป็นกันได้
<laughs> เยอะกว่า carry ก็ อ่า ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับ อิลูเมียก็ต้องคอย support ครับ เราก็ต้องออกของรี cooldown เพื่อ ulti มันใช้ได้เร็วๆนะ ก็ออกดิมาใจครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกนี้ครับ รองเท้า cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกอันนี้อันนึงครับ ตัดเลือดนะช่วยนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ช่วยนะ ช่วยให้เราเร็วเดินเร็วขึ้นเฉยๆนะคาถาฟ้าเนี่ย แล้วก็ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงนะโดน skill นะครับ ส่วนบูสติ๊กกับเดเดมก็ damage เลยครับผม ยิ่งถ้า late game มากเท่าไหร่นะครับ อิลูเมียยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้นนะครับ ulti ก็สามารถเช็ค map stun ตอน team fight หรือเอาไว้หนีก็ดีนะครับ skill หนึ่งก็ stun รัวๆเลยครับผม ส่วน skill สองครับผลักศัตรูออกหาตัวนะครับ แต่ถ้าเราใช้กระคู่ flicker นะ กระโดด flicker ไปแล้วค่อยใช้ skill สองนะครับ จะดันศัตรูกลับเข้ามาให้เพื่อนเราฆ่าก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดครับ ถนัดวิ่งหนีมากกว่า ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ อันนี้เราเจอทาร่าระดับประเทศนะ ประเทศของเรานะ หืม มีหน้าเรามาเล่นโหดโหด
เนี่ย
นะโหดนะ
โดนบัตเตอร์ไฟดักชิบหาย
เออ บัตเตอร์ไฟก็โดดเย่ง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 เลย
คือบัตเตอร์ไฟไม่ไม่เคยโผล่อ่ะถ้าไม่เห็นตัว โอ้โหคือจริงกูตายน้อยมาก